วิบากอย่างหนักกับวิบากอย่างเบาของศีลห้า นี่อันหนึ่งนะ วิบากอย่างเบานะ เป็นอะไรผู้ที่ทำผิดศีลห้าวิบากอย่างเบาอายุสั้น เสื่อมจากโภคะก่อเวรด้วยศัตรูถูกกล่าวตู่ด้วยคำที่ไม่จริง วิปลาส ส่วนโสดาบันเนี่ยพ้นแล้วจากอะไร จากราคะโทสะโมหะที่นำพาไปสู่อบาย นะ มีในโสดาบันนะมีในโสดาบัน นะ ราคะโทสะโมหะที่นำไปสู่อบายนะ เพราะนั้น ถ้า ราคะโทสะโมหะนั้นไม่หนักพอที่จะนำไปสู่อบาย นะ นั่นคืออยู่ส่วนของ อริยบุคคล นะ มีอกุศลมีกิเลสเหมือนกัน แต่ไม่หนักพอไปสู่อบาย